ได้วะโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft วันนี้จะมาสอนสร้างเก้าอี้กันกับ ผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.0.3 นะครับ ก็เล่น2ตัวนะครับ ไปดูกันเลย ขอตัดคลิปก่อนนะครับ ครับผมก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับโอ้ยแหลกแหลกแหลก ก็มีกรอบรูป อะไรสักอย่างนะครับ ดูเลยครับผม เราต้องขุดไป แล้วตรงนี้ก็ขุดไปครับ1บล็อกขุดไปเลยครับผมก็มาขุดแล้วนะครับ แล้วก็วางอันนี้ไว้ นะครับ แล้วก็ เอ้ยอันนี้เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ครับ ที่ผมเตรียมผิดนี่หว่า มันต้องเป็นสแลบครับผม อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอากรอบรูปไม่ใช่กรอบรูปกรอบสิ่งของครับผม มาติดตรงเอ้ยมันติดไม่ได้ นี่ครับผมก็ติดไปอย่างนี้ครับ ตกแต่งนั้นก็ได้นะครับ เฮีย ถ้ามีคำหยาบขอไปด้วยครับ ตะกี้ติดตันติดด้วยครับผม ก็เสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ครับก็วางไปนะครับ แล้วก็ เอานี้ไว้งี้แล้วก็อันนี้ครับผม เฮ้ยอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ทุบตรงนี้บล็อก ก็จะมีนั่งนะครับผม นี่ครับนั่งเลยแล้วครับผม ก็ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมเล่นนะครับ 1.0.3 ตัวเกมปลดล็อกทุกอย่าง เดี๋ยวจะให้เห็นหน้าเลยครับผม ครับถ้าเสียงเบา ไม่รู้จะพูดไงดีฮะ นี่ครับผมก็นั่งได้นะครับเก้าอี้ นั่งได้ครับ ครับผมก็มาอัดเอียมหน่อยก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปดิ